สวัสดีครับมื้อนี้ก็ สิพามาเปลี่ยน ใบกระเทาะแล้วก็ยางกระเทาะนะครับเนาะของเครื่อง ACR-100 PLUS นะครับผมมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งอุปกรณ์ก่อนนะครับว่ามันมีอย่างแน่นะครับ อย่างแรกนะครับเป็นประแจเบอร์สิบสามนะครับเนาะ แล้วก็เบอร์สิบครับผม อย่างต่อไปนะครับเนาะเป็นประแจ L ครับเบอร์ สี่ นะครับเนาะ เอามาเบิ่งนะครับว่า ของกระเทาะมีอย่างแน่นะครับ ก็จะเป็น ลิ้นเปิดปิดเขานะครับเนาะแล้วก็เป็นลิ้นปรับอัตราการไหลของเขานะครับ อันนี้คือชุดนอกทั้งหมดนะครับผมแล้วเข้าเบิ่งชุดในกันนะครับว่ามีอย่างแน่นะครับเนาะ แต่ที่นี่มีตัวทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกล่องนะครับผมเอากลับเปิดเลยครับ ใส่ประแจเบอร์สิบสามนะครับเนาะเอามาขันแกนตรงนี้นะครับ ขัน ตามเข็มนาฬิกานะครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นแกนปลายนะครับเนาะเราก็ต้องขัน ไปทางขวานะครับขันแบบนี้นะครับขันออกแบบนี้นะครับ ก็ต้องใส่แห้งหลายนะครับผมแค่จับไปกระเทาะออกแล้วก็ขันนะครับกระตุกนิดเดียวนะครับก็ต้องกระตุกหลายครับ ขันแกนออกเรียบร้อยนะครับผม อันนี้เอาแกนออกมาเนาะพี่น้องเก็บไว้นะครับวางไว้แล้วสิมีน็อต ข้างในนี่หกตัวนะครับเอากับใส่ไขพ่วงนะครับ ขันออกครับ อันนี้เป็นเกลียวใส่ปกตินะครับขันออกทั้งหมดหกตัวนะครับ หลังจากที่เขาขันตัวนี้ตัวน็อตเป็นตัวสุดท้ายนะครับผม ขันออกมาเรียบร้อยนะครับ เขาก็สามารถดึงใบกระเทาะออกมาได้เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เขานะครับแกะใบกระเทาะออกเรียบร้อยนะครับผมเขาก็สิมาแกะยางกระเทาะนะครับ อ่า เขาที่ใส่ ประแจ L นะครับเบอร์ที่แล้วก็ประแจเบอร์สิบนะครับผม ก็คือมีน็อตตรงนี้นะครับสองหม่องนะครับหม่องนี้และหม่องนี้นะครับสองหม่อง ใส่ประแจเบอร์สิบเนาะครับเนาะ คาบไปนี้นะครับน็อตนี้เนาะ แล้วเขาก็ใส่อ่าประแจ L นะครับเบอร์สี่สอดไว้นี้นะครับเนาะ ขันออกตามปกตินะครับ เอามือออกหมุนออกได้เลยนะครับ หมุนออกแบบนี้เลยนะครับเนาะ แล้ว อีกตัวนึงนะครับเราก็ใส่ ประแจ L แล้วก็เบอร์สิบคือเก่านะครับ ก็เมื่อกี้เขาก็คายออกเรียบร้อยนะครับเขาก็สามารถใส่มือนะครับหมุนน็อตออกได้เลยนะครับตามปกติของเขานะครับ
ออกแบบนี้เลยพี่น้อง ง่ายๆนะครับ
หมุนออกมานะครับ แล้วก็ถอดยางออกมานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเขาสามารถที่จะสลับหน้ายางได้นะครับนะครับอันนี้คือถึงใช้ง่ายมาเรียบร้อยนะครับแล้วผมก็กลับด้านนี้ได้อีกรอบนึงนะครับ